สวัสดีครับวันนี้แบบ
สวัสดีครับ
Ikq
เลบอน Family Fun นะครับ
Family Fun อีกแล้วนะเดี๋ยววะเฮ้ยนี่มันถุงเท้าอะไรเนี่ย
ฮะ โอ้ยดีขอบคุณที่ทัก อันนี้คือถุงเท้าของลูเปอร์นี่
เฮ้ย
ต้องบอกเลยว่าหาถุงเท้ามาหลายคู่นะ แต่ว่าเป็นถุงเท้าที่แบบ เป็นถุงเท้าอีกคู่หนึ่งที่น่าใส่มาก เพราะว่ามันยืดแบบว่า
ใส่ไม่ย้วยเหรอ
ไม่ย้วยเนี่ยมันดีไง
เฮ้ย
แล้วมันแบบปกติมันก็สั้นก็อะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็ยาวไปสั้นไปบางทีต้องพับต้องอะไรแต่นี่มันพอดีเลย
เฮ้ย
นี่เหมาะกับการใส่เล่นเซิร์ฟมาก
เฮ้ยอย่างนี้ดีนะเฮ้ยมี3สีเลยมีสีขาวสีดำแล้วก็สีน้ำตาล
แล้วมีถึง 3 สีเลย ใช่นี่อยู่นี่ละ
เฮ้ยงั้นผมเอาสีน้ำตาลด้วยกัน
นี่แพ็กเกจ สวย สีน้ำตาลใช่ไหม
โอ้ ใช่ครับ
นี่ก็มีสีดำปึ๊บ
แล้วก็สีน้ำตาลด้วย
แล้วก็สีน้ำตาลนี่
นี่วูส
นี่ครับต้องขอบคุณลูเปอร์ที่ ให้ถุงเท้าเรามาใส่
ใช่
ไว้เล่นเซิร์ฟนะครับ
วูทุกคน
ฮะ
อันนี้
เนื้อผ้าจะไม่ได้หนาไปหรือบางไปค่ะ
ใช่เนื้อผ้าดีมาก
เฮ้ยอันนี้ และอันเนี้ยเนื้อผ้านุ่มมากพี่ใส่สบายเลยเนี่ย
ซักแล้วก็ไม่ย้วย เพราะว่าแม่ลองแล้ว
ใช่เพราะว่าอันนี้ใส่หลายครั้งแล้วนะครับแต่อันนี้เพิ่งใส่ครั้งแรก
จริงเหรอ ใช่เฮ้ย
นี่ใส่เป็นถุงน่องเลยครับเนี่ย โอเคประมาณนี้
ไหนให้แม่
เฮ้ยนี
มี่ลายด้วยนะครับ
เสื้อ Ikq LeBron FamilyFun นะสามารถไปสั่งซื้อกันได้นี่ถ้าใครอยากได้
ใช่ครับเข้าเรื่องเลยดีกว่า
โอเค
โอเคครับวันนี้เราก็จะมารีวิวกระเป๋าจาก
Sloth Boy อีกแล
ใช่กระเป๋าจาก The Sloth Boy ซึ่งเราเคยรีวิวไปแล้วนะ
้ว ใช่เราเคยรีวิวไปแล้วก็คือเป็นกระเป๋าอันนั้นที่ใส่ได้3ใบใช่ไหมป๊า
ใช่มันอยู่นี่ละ
มันคืออันนี้ที่เราแบบคือหลายคนจะต้องโอ้โหไอตัวนี้อีกแล้วใช่ไหมตัวประจำของเราเลยใช่ไหมป๊าไปไหนก็เอาตัวนี้ไปไปเล่นเซิร์ฟไปเล่น
นี่ ใช่
pump track ที่ไหนก็ต้องเอาตัวนี้ไป
มันมีความทนทานและใส่เซิร์ฟสเก็ตได้ถึง
ใช่ 3ตัว
ใช่3ตัวแล้วยังมีช่องข้างหน้าใส่โน้ตบุ๊กใส่อุปกรณ์ใส่รองเท้าใส่อะไรได้เยอะแยะถูกไหม
โทรศัพท์ ใช่ แล้วมีด้านในที่ใส่ของใส่ safety ใส่อะไรได้ดีแถมอีกอย่างหนึ่งช่องบอกว่าไม่ต้องกลัวบอร์ดกระแทกไม่ต้องกลัวอะไรครับเพราะมีโฟมกันกระแทกรอบด้าน
ใช่แล้วก็ไม่ต้องกลัวบอร์ดเคลื่อนเลยเพราะตัวล็อกแน่นหนามาก
ใช่
อันนี้ก็คือใส่ได้3อันและใส่ได้ความยาวถึง36นะครับ
ใช
แต่ทีนี้เนี่ยเวลาเราไปเล่นก็จะมีบอร์ดพ่อก๊อฟบอร์ด
่
Ikq บอร์ดเลบอนแต่ตอนนี้แม่แนนอเนยเขาก็เล่นเซิร์ฟแล้ว
อาเนย อาแบงค์อีก
ใช่กลายเป็นว่า
อาออย
เราไม่สามารถใช้กระเป๋าใบเดียวใบนี้เพื่อใส่3อันได้เราก็ใส่3อันได้แต่ว่าคนอื่นก็ต้องถือไงแต่บางทีเราไปถ่ายคลิปเราก็ต้องมีคนถือกระเป๋ากล้องถืออะไรเงี้ย
ใช่ ใช่และอีกคน
กลายเป็นต่างคนต่างถือเซิร์ฟถืออะไรมันก็ลุงลัง
ใช่ เฮ้ยแบบว่าแล้ววิธีนี้เราจะแก้ได้ยังไง
แก้ได้ครับเพราะว่า The Sloth Boy เขามีกระเป๋าอันใหม่ออกมาซึ่งใส่บอร์ดได้ถึง 4-6 อันเลยนะ
เฮ้ยอย่างนี้อยากรู้แล้วเพื่อนๆอยากรู้นะแต่อยากรู้อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามนะถ้ากดแล้วไปดูกันเลยไป
ใช่โอเค
ว้าว
กระเป๋าจาก The Sloth Boy อันนี้เขาใส่กล่อง
เฮ้ย
The Sloth Boy อย่างดีมานะแต่เราแกะไปแล้ว เราก็เอาถุงออก
เอา
นี่คือกระเป๋าจาก The Sloth Boy ครับทุกคนดูครับแพ็กเกจก็คือ <coughs> แพ็กเกจแน่นหนาตัวล็อกแข็งทนทานมาก
เฮ้ยเดี๋ยวถามหน่อยนึกว่าจะไปปิกนิกกระเป๋า
แต่ว่าที่เขาบอกว่าใส่ได้ 4-6 ใบดูมันไม่เหมือนไม่ใหญ่ มันจะใส่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่แต่เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่าเพราะพวกเราก็ยังไม่เห็นนะป๊า
ถูกงั้นเรามาลองกันเลย อันแรกเขาก็จะมีที่ล็อกตรงนี้
ใช่ ใช
ใหญ่มาก
่ ก็คืออันนี้เอาไว้ใส่เดี๋ยวเราให้ดูจากด้านในเลยดีกว่า เฮ้ยมีถึงสองนี่นี่เป็นชั้นแรกนะคะทุกคน
ก็คือวันนี้เราจะ
อุ้ย
<coughs> ไอ้นี่สปอนเซอร์ลูกอมต้องเข้าแล้วนะ เพราะว่าเจ็บคอแล้ว ก็คือเราจะเอาเซิร์ฟที่เราไปเล่นวันนี้เอาไปเลยถูกปะ
<laughs> ใช่
นี่ครับที่บอกว่าแต่ละชั้นมีตัวล็อกถึง4อันก็คือพอ่ใส่ไปแล้วมันจะไม่ดิ้นไปไหน
ใช คือมันแน่นมากและดูแบบว่าโฟมหนาแน่น แล้วก็ใส่โฟม
เนี่ย โฟมกันกระแทกรอบด้านดูดิว้าว
โอ้หนามากดูสิ
ใช่
นี่ไงอันนี้ก็จะเป็นบอร์ดประจำของผมก็คือเวลาไปไหนเอาบอร์ดนี้ไปแค่เปลี่ยนล้อก็พอเวลาจะไปไหน
มา แล้วก็มาใส่ปลดล็อก
ใช
ปึ๊บ่ ล็อกไว้คิวล็อก
เฮ้ยอันนี้ติดอ่ะ
ปึ๊บ ล็อกเพื่อความแน่นครับ
เฮ้ย
นี่ นี่เขาเจ้าสีทอง
เออไอคิวโดนทับ
นี่ ก็ใส่ได้พอดีปึ๊บ
ใช่เสร็จแล้วเราก็ปิด
ปิด
ซิป
แล้วก็ลูด เว้ยใส่ได้2อันละ
เฮ้ย
นี่ใส่ปึ๊บนี่คือชั้นที่1นี่ชั้นที่2ปึ๊บ
เปิดมาอุ้ย
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมีสติกเกอร์ The Sloth Boy แถมมาด้วยนี่น่ารักเดี๋ยวติดไว้ติดบอร์ด
เฮ้ยคิวติดไปแล้วอ่ะ
โอเค แล้วก็นี่ครับข้างในก็จะมีอีกที่ติดอีก4อันเหมือนเดิมเพื่อความแข็งแรง
ใช่
โอเคแล้วก็นี่ของน้องเลบอน จะเป็นบอร์ด
นี่
Ikq LeBron FamilyFun ใช่ไหมคิว
ใช่
สั่งได้ครับนี่ขายของ
ใช่ครับขายของนิดนึง
จริงๆเราไม่ต้องล็อกถึง4ตัวก็ได้นะถ้าบอร์ดเราไม่ได้ยาวเนี่ยเราก็ล็อกแค่นี้
ใช่
เจต่อมาเราก็จะเอานี้
สไป
บอร์ดสไปซ์ไปนะครับนี่
ใช
นี่ของใคร่คะ
ใส่ได้หลายอันจริงๆนะครับ
ปึ๊บ บอร์ดสไปซ์ของแม่แนน
สไป
แล้วก็ปิดปึ๊บ
จืบ
นี่4ตัวใส่ไปแล้ว
โอ้ยนักโอ้ เคครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านบนกันบ้างนะครับ
ด้านบนนี่ก็มีตัวล็อก
ใช่
แล้วเขาบอกได้6ตัวอ๋อนี่
เฮ้ยด้านหลัง
โอเคเราก็จะเอาบอร์ดนี้ขึ้นมา ตัวที่5มา ก็คือเอาบอร์ดที่คิวเลบอนมา
ทักเยอะ
นี่ครับ
นี่ครับได้แล้วเราก็เอาติดเข้าไปนะครับ
ปึ๊บ
ไม่เดี๋ยวต้องเอานี้
มา
ตัวตีนตุ๊กแกฮะอันนี้จะรัดด้วยตีนตุ๊กแกสุดแน่น นี่
แปะอย่างนี้ก่อน
นี่ เป็นไง
นี่ตัวที่5แล้วเดี๋ยวลองถือดูสิมันจะอยู่ไหม
นี่ตัวที่ห้า
นี่ตัวที่ 5นะครับ
เป็น โอ้
นะครับปึ๊บ นี่5ใบแล้ว
มันไงวะ
เวลาไปไหนก็ไม่ต้องยกนี่ใส่ล้อแล้วเข็นไปเลย
เฮ้ยโคตรดีอ่ะ
ส่วนตัวที่6เนี่ยน่าจะเป็นบนนี้นะเลยลองดูสิ
ใช่ เฮ้ยแต่นี้ดีมากเลยเราได้นั่งเล่นรถเข็น
เขียนไปเลยอ๋อ อันนี้คือตัวที่6เป็นบอร์ดนกของอาเนยครับ
โชว์ลายบอลนกเนี่ยนะ
มันจะทำให้การเดินทางเราง่ายขึ้นนี่คิว
ใช่เพราะว่าเรามีกระเป๋า The Sloth Boy รุ่นใหม่ล่าสุด
ใช่คืออาเนยเนี่ยเขาต้องถือกระเป๋ากล้องใช่ไหม
ใช่ส่วน
เขาก็จะไม่ต้องมาถือกระเป๋าบอร์ดของเขา
อ๋อ ใช่
ก็ให้ใครคนหนึ่งถือกระเป๋านี้ไปเลย
นั่นคือป๊า
ใช่แล้ว The Bear ครับก็นี่ก็คือกระเป๋า The Sloth Boy ที่เขาบอกว่าใส่ได้ 4-6 แผ่น นี่เราก็ยกไปเลย
ทำไมเหงื่อไหล
เหนื่อย
เฮ้ยยกได้ยกได้
โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยพร้อมกับการเดินทางของเรา
ใช่
ได้แผ่นเหรอเนี่ย หรือว่าได้7แผ่นเหรอเนี่ย
7 แผ่น
ว้าว
เฮ้ย
นี่
นี่ครับทุกคน มันสามารถใส่บอร์ดได้ถึง7แผ่นนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเรายัดไปอีกนิดนึงก็ได้7แผ่นเลยนะ
ใช่
เฮ้ยอันนี้มันดีจริงๆนะครับกระเป๋า Sloth Boy ทำให้การเดินทางเราดีขึ้น
ใช่แล้วและข้อดีอีกข้อหนึ่งนะคิว
ฮะ
ไม่ใช่แค่การพกพาหรือการถือนะ
เออ
คือเวลาบนรถเห็นไหมเอาไปหลายอันแล้วซ้อนกันมันดูเกะกะแล้วมันแบบ
ทำไมอะ แล้วมันแบบกระแทกอีก
ใช่ก็คือถ้ามีกระเป๋าใบนี้ปุ๊บเราทำให้เราวางเซิร์ฟสเก็ตบนหลังรถได้สบายเลย
ดีเลยนะครับเนี่ยและที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเนี่ยคือเขามีโฟมกันกระแทกให้รอบด้านอย่างที่เราเห็นไปแล้วใช่ไหมคือจะไม่บอดเราไม่เป็นรอยเลย
ใช่แล้วครับ
นี่อันนี้ถือว่าเป็นกระเป๋าที่ดีเยี่ยม
โอเค ใช่แล้วนี่ก็เป็นการรีวิวกระเป๋า The Sloth Boy ของเรา
ใช่
ต้องบอกว่านี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับถ้าใคร
ครับ
อยากซื้อหรือต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็เข้าไปที่เพจ The Sloth Boy ได้
ใช่พี่อยู่ตรงนี้นะครับ
โอเค
ทำไมเสียงนะพี่
เรา <coughs> พอดีสปอนเซอร์ลูกอมต้องเข้าแล้วช่วงนี้ใช้เสียงเยอะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยเพราะนั้นคลิปนี้เราก็จบเพียงเท่านี้บอกเลยว่ากระเป๋าใบนี้ดีอย่างที่เราได้พูดไปทุกคนก็ลองตัดสินใจดูครับว่านี่คือหนึ่งในกระเป๋าทางเลือกที่
เหนื่อยแทน ใช่ครับ ใช่
ควรจะมีติดไว้นะครับ โอเคครับ
โอเคครับทุกคนนี่ก็คือกระเป๋าจาก Sloth Boy ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด Subscribe ครับ
กด subscribe คนละ1 subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก Ikq
ริบบอน
FamilyFun สำหรับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ไปกันเลยนี่เวลาไปปุ๊บ ไปขึ้นรถกันเลย
วู้ วู้ไป ให้สนุก